โอ้ พี่น้องเบิ่งไก่เบิ่ง โอ้ย พี่น้องเบิ่ง
ส่ำอันนั้นเลย
โอ้ ใหญ่คักอีหลี ครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน ต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเวิ่นเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้มาก่นมันกันอีกแล้ว เบิ่งบรรยากาศเฮาหนาวพี่น้อง ใส่เสื้อสองโต ทางเจ้าบ่อยู่ มื้อนี้พาพี่น้องมาก่นมันนี่เนาะ สวน อย่างพี่น้องเห็นทางหลังบ่าวเวิ่นก็เป็นสวนมันพี่น้องนี่ ตอนนี้เฮากำลังเริ่มก่นกันอีกพี่น้อง แล้วก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ท่านใดที่กดติดตามแล้วก็ขอขอบอกขอบใจหลายๆ พี่น้องเอ้ย ท่านใดบ่ทันได้กดติดตามก็ฝากพี่น้องกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้มาก่นมันพี่น้อง พุ้นเบิ่งสวนมันเฮา ตัดลำไว้เป็นที่เรียบร้อย แต่ว่ายังบ่ทันได้ก่นไปหลาย หากะก่นไปสองรถไถพี่น้อง มื้อนี้มาก่นมันกันอีก มื้อนี้ฮุบมาเป็นครอบครัวเลยพี่น้องเอ้ย พุ้นลูกทั้งลูกสาวก็มากันมื้อนี้ บ่ได้ไปเข้าโรงเรียน บ่ได้ไปเฮียนพี่น้อง มื้อนี้วันหยุด วันนี้เฮาสิมาก่นมันสู่พี่น้องเฮาเบิ่งพี่น้อง บ่หลายยายห่างพี่น้อง มาเบิ่งกันก่อน ลองเบิ่ง ลองโชว์สู่พี่น้องเฮาแต่เช้าเบิ่งว่าสิหัวใหญ่หัวดกบ่พี่น้อง แต่ว่าทางนี้ มันทางนี้ควายกินพี่น้อง เพราะมันยังน้อย ควายกิน ควายเข้าสวน มันเลยแตกตรงนี้พี่น้อง มันเป็นกกแตกแขนงออกหลายเลย แต่บ่ฮู้ว่ามันสิหัวใหญ่บ่ ทางนี้หัวดกบ่พี่น้อง เดี๋ยวสิงัดโชว์สู่พี่น้องเฮาเบิ่งก่อน โอ้ พี่น้อง ใหญ่อีหลีนี่ งัดขึ้นอยู่บ่นี่ <laughs> คือบ่ล้มเลย นี่บ่ล้มเลยเนาะ แข้วเสือเฮานี่บ่ล้มเลยนี่ โอ้ ขาดหักนำสู่หัวเลยบาดนี้ โอ้ ขาด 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 ทางนี้เป็นพันธุ์เวียดพี่น้องเอ้ย หัวบ่ดกปานใด แต่ว่าหัวใหญ่ เนี่ย โอ้ย ขาดเบิดพี่น้องเอ้ยนี่ ขาด ขาด เป็นดินแดน ใส่เสียมมา ตัวใดมันขาดเฮาก็สิเอาเสียมขุดไปนำพี่น้อง ป๊าดโธ่ ได้ขวดมานี่ มา อุ้ย พี่น้อง หัวก็บ่ใหญ่ปานใด หัวบ่ดก แม่นหัวบ่ใหญ่ หัวใหญ่แต่ว่าบ่ดก นี่หัว หัวนี่ใหญ่พี่น้อง อันนี้เป็นพันธุ์เวียด และอีกอย่างต้นมันก็บ่ค่อยสมบูรณ์ เพราะงัวควายกินพี่น้องแถวนี้เบิดเลยนี่ เบิดเป็นไร่สองไร่งัวควายกิน ตอนมันกำลังใหญ่ขึ้นมานี่ โอ้ เบิ่งพี่น้องหัวตัวนี้ ลึกใหญ่ อ๋อ เบิ่งหัว <laughs> ยอจะว่าจะขึ้นหัวใหญ่คักพี่น้อง อันนี้เป็นพันธุ์เวียดเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวเวิ่นเป็นพันธุ์ตะโป นี่เลยก็ได้ ซุมใหญ่ก็ใหญ่พี่น้อง เบิ่งต้นมันก็ใหญ่สมบูรณ์อยู่พี่น้อง แต่ว่าอย่างที่พี่บ่าวเวิ่นบอกพี่น้องนะ เบิ่งมันแตกหลายง่านี่พี่น้อง บ่ควายกิน แต่มันยังน้อย ควายกินนี่เนาะ พุ้น เห็นบ่ เป็นสังลางเลย เหง้าแต่ละเหง้า พอควายกินแล้วมันแตกออก มันบ่ได้เป็นลำขึ้นแบบลำสองลำ มันก็เลยแบบหัวก็น่าสิบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดล่ะพี่น้อง โอ้ เล็กน้อยเนาะ มาทุกคนใหญ่นะ ปากเล็กน้อยพี่น้อง เอามันเนาะ หัวเด้อ โอ้ อันตรายหัวนี่ อ๋อ โอ้ หัวหลายนี่ ขอเบิ่งนะก็ได้ โอ้ พี่น้องใกล้ๆ มึง โอ้โห โอ้ย พี่น้องมึง
ส่ำอันนั้นเลย
โอ้ ใหญ่คักเลย พันธุ์ตะโปนี่ พันธุ์ตะโปพี่น้อง พันธุ์เวียดนี่ อ๋อ หักนะ หักเลย หัวใหญ่แฮง ใหญ่แฮงพี่น้องนี่ นี่ พุ้นทางนั้นลูกสาวคนพุ้น กำลังขนไปได้หลายเติบพี่น้องนี่ ยกเบิ่งนี่ ว้า ขาด ขาดอีกแล้วนี่พี่น้อง ยกสู่พี่น้องเบิ่งนี่ยังขาดพร้อมเลยนี่ นี่ เฉพาะมันขาดนี่ก็เบิ่งหัวมัน เฉพาะมันขาดนี่ โอ้ ตัวนี้ใหญ่คักพี่น้องนี่ พี่น้องเบิ่งก็คักดู เบิ่งใกล้ๆ เบิ่งใกล้ๆ พันธุ์เวียด พันธุ์เวียดพี่น้องนี่ เบิ่งนี่ ลูกสาวยกบ่ได้เลยแถวนี้
ย่อ ย่อลูกเพชร
ส่งดู ย่อส่งดู ย่อขึ้นบ่ โอ้ โอ้ย เออ นี่เนาะ ของแท้ ป๊าด พุ้น เขากำลังเริ่มก่นเด้นี่พี่น้อง พุ้น ซุมบ่ดกกะมีอยู่พี่น้อง บ่ว่าจะมันดกหลายดอกนี่ กะมีอยู่ แต่ถือว่าโอเค ใช้ได้ ใช้ได้พี่น้อง เสียแต่ว่าตอนมันยังน้อย งัวควายเฮากินแถวนี้ ถ้างัวควายบ่กินก็น่าสิสมบูรณ์กว่านี้อยู่พี่น้อง บางเหง้านี่ก็ต้องเอาเสียมขุดก่อนจะงัดพี่น้อง งัดบ่ขึ้น อย่างที่น้องเห็นหัวมันนี่แหละ ถ้าขนาดนี้งัดจั่งใดก็บ่ขึ้นพี่น้อง ถ้าเฮาบ่เสียมขุดก่อน เนี่ย หักบ่ หักหลายนะ หักหลาย หักหลายพี่น้องนี่ โอ้ อยากเน่าเนาะ ดินมันบวมพี่น้อง ดินมันอยากบวมน้ำเนี่ยนี่ โอ้ หัวถือว่าดก ดก ดก ใช้ได้ ใช้ได้ แต่ว่ามันเน่า โอ้ย เน่าไปสามสี่หัวพุ้น โอ้ ดินบวมพี่น้อง พันธุ์เวียด พันธุ์ตาโปนี่ หัวนี่ถือว่าใหญ่พี่น้อง เอาเรื่องธาตุแป้ง บ่ฮู้กันว่าธาตุแป้งมันสิหลายอยู่บ่ บ่ก็บ่เชี่ยวชาญดอกเรื่องมันนี่พี่น้อง หามเอาเลย เอาไปบ่ได้ผู้เดียวพี่น้อง สาวเวิร์นได้หามมาเลย เบิ่งก่อน ตอนนี้เฮาเอามา ไถเฮาสองคัน คันหนึ่งสิแก่ลำเมือนำ มีแต่ว่าสองคนหาม พุ้น ป๊า นี่เบิ่งพี่น้อง บ่แม่นว่าสิมาโม้โชว์สู่พี่น้องเฮาเบิ่งแบบ นี่ขุดกันไปเลยนี่ ใหญ่น้อยเบิ่งนำกันเลยพี่น้องนี่ ถือว่าโอเค หัวใช้ได้พี่น้อง มันเฮาปีนี้ เอ็ด เอ็ด ลูกสาวเฮายกขึ้นบ่ โอ้ย จักโลวะ เบิ่ง เบิ่งนี่ พุ้น นี่คือที่ว่าจะบ่ดกปานใด แต่ก็เบิ่งเอานี่พี่น้อง หัว ต่ำกว่า 7-8 โล บางอันมัน 10 ปลายโลพี่น้อง พุ้น เบิ่ง ดูสารไถพุ้น ลมก็แฮงพี่น้องเอ้ย อากาศก็หนาว ช่วงนี้หนาวขึ้นเรื่อยๆ แต่ก็เข้ากับบรรยากาศเฮาก่นมันอยู่ เข้ากับเวียกงานเนาะ หัว โอ้ย บ่น่าบ่งัดจั่งใดก็บ่ขึ้นพี่น้อง มาเบิ่งใกล้ๆ หัว หัว โอ้ย บ่น่าเลย งัดจั่งใดก็บ่ขึ้นนี่หัว ความยาว ขุดลงยังบ่สุดนี่ เบิ่งใกล้ๆ เลยหัว บ่น่าเลย งัดจั่งใดก็จนไม้หักพี่น้องเอ้ย หัวใหญ่คัก อันนี้เป็นพันธุ์เวียดเด้อพี่น้องเด้อ เป็นพันธุ์ตาโป โคตะงอนเฮายังบ่ทันได้ก่น โคตะงอนเฮาตัดไปอยู่แถวน่ะ ทางพุ้นพี่น้อง ทางพุ้น โคตะงอนเฮาอยู่ทางพุ้น ไปจะหลายพุ้น แต่ก็ถือว่าไร่นี่ ว่าง่ายว่าแปลงนี่ถือว่างัวควายเฮากินเกือบเบิดนี่แหละพี่น้อง เกือบทั่วเบิดตอนมันยังน้อย นี่ เพิ่นสิให้พี่น้องเฮาเบิ่งนี่ เบิ่งมันแตก พอควายกินนี่มันแตกขึ้นมา พอควายกัดตอนมันยังน้อยประมาณมันขึ้นศอกหนึ่ง ควายกินเบิ่งมันแตกออกนี่ นี่ แต่จริงพันธุ์อันนี้มันบ่ได้ค่อยแตกปานใดพี่น้อง แต่ว่าควายกิน มันเลยแตกข้างล่างออกมาเลย ควายเข้าพี่น้อง ตัดลำไว้เฮิงก็ดินมันแห้งนะบ่ เบิ่งเลย เบิ่งขนาดนี้เนาะ โอ้ กล้องเห็นบ่ เบิ่งหัวมันนี่ เบิ่ง เบิ่งเด้อนี่เนาะ เดี๋ยวจะมาหาเกือขี้โม้พี่น้อง หัวมันนี่ โอ้ย นี่
โอ้ย ขึ้นพี่น้องเอ้ย
โอ้ โอ้ย
ของแท้
ของแท้เลยแหละพี่น้องเอ้ย จะรับ ไป มีฮอด 20 โลบ่พี่น้อง เบิ่งหัวมันนี่ นี่ โอ้ย ตีแฮงก็ขอโทษอภัยหลายเด้อพี่น้องเด้อ ว่าซั่นนี่ บ่แม่นมันสิฮอด 20 โลพุ้นนี่ หัวมันบ่แม่นน้อยๆ ลึกอีหลอบ่งา บ่นาแล้วบ่เวินงัดจั่งใดก็บ่ขึ้น เบิ่งหัว ลึกๆ มันเฮาปีนี้พี่น้องเอ้ย ใช้ได้ ใช้ได้ บ่าวเวิ่นฉีดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครั้งเดียวพี่น้อง แต่ก่อนควายสิกินประมาณ โอ้ย ได้ศอกหนึ่งเพียงหัวเข่าเลยพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ขนมากองไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่น่าสิประมาณได้รถไถหนึ่ง ก็สิกลับบ้านกันแล้ว เดี๋ยวพักเที่ยงหากินข้าวกินน้ำก่อนพี่น้องนี่ ขนประมาณรถไถหนึ่งแล้วก็สิไปผานไปปั่นกันพี่น้อง เพราะลานตากมันเฮามันก็มันน้อย ตากใส่แยงมันบ่หลาย เบิ่งนี่ โอ้ย ลูกน้อยเพิ่นมานำพี่น้อง เนี่ย มันเฮาก็ได้ เบิ่งหัว นี่ พาสู่พี่น้องเฮาเบิ่งแบบสดๆเลยนี่ หัวใหญ่หัวน้อยเบิ่งเลยพี่น้อง สิมีโตขี้ร้ายโตงามนำแน่นี่ นี่ เบิ่งหัว พุ้น มีโตใหญ่โตน้อยนำพี่น้องนี่ ตอนนี้เฮาก็สิขนขึ้นรถกลับบ้านก่อนพี่น้อง เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ลาพี่น้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ไปกลับบ้านก่อน สบายดี